ดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาหาคำตอบให้ FC เนาะ ทุกผู้ทุกคน เพิ่นว่าเป็นหยังสาวจ่อยคือบ่ไปนำหมู่มื้อวาน หมู่พากันเต้นกระเจิงกระจาย ม่วนกุ๊บกันเลยมื้อวาน เฮาก็เลยสิมาหาคำตอบให้เนาะ ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่ไป แต่ตอนนี้ก็กับอีกเรื่องหนึ่งก็เขยหล่าคือบ่ไปอัปเดตเฮือนสาวจ่อยให้เบิ่งแหน่ มันแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปดอก ไปบ่สบาย เป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอเดี๋ยวนี้
แล้วหลายเติบแล้ว เฮาก็เลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะ
ไปสิลงของน่ะไป
ไผโทรมา
สวัสดีพี่น้อง
จะไปงมถ่าได๋ บ้านยะพุ สิลงไปลัดอยู่พุ้นเด้อ ไปแล้วแต่งของแล้วนี่นะ
เออ อันลุงกัน ลุงอันน้ำคิง นี่
มาสู่อีจ่อยมันผัดบ่สบายนี่
เสาเฮือนเพิ่นพี่น้อง เสาเฮือนสาวจ่อยผู้สั่งมาหกเสาเด้ จักแล้วบางทีเพิ่นอาจสิเฮ็ดทางหน้าสาม ทางหลังสามก็บ่จักเนาะ เฮือนนี่
หอยอีหยัง
เฮาก็ยังบ่จักปานใดเนาะ
หอยอีหยังคือ
หอยทราย
หอยทรายบ่
หอยเล็บม้า
หอยควัน
โอ้ย หอยควันไผสิอยากเด้ ยากก็ยาก บ่ไปบ่สาวจ่อยไปของ
สบายปานนี้ เจ็บคอ
เจ็บคอ
น้ำต้ม กินยา
แล้วมันบ่ไปกินเบียร์บ้าน กูโทรมา
วานนี้เป็นหยังคือบ่ไปนำหมู่
เป๊กบ่สำบายปานนี้
แล้วงานนั้นน้องอันนี้แล้วก็เจ้าของก็สุด
เจ็บตา ตากะต้องกินตาโป
แพ้เครื่องสำอางบ่
แม่น
มันบ่เคยติดเด้เฮ้ย มันก็สิแพ้ไป
โอ้ย มันหมดชัดๆ แล้วแหละ
บ่ม่วนแหละ เรื่องของเรื่องนะเพิ่นเจ็บคอพี่น้องเอ้ย บ่สบายพร้อม เจ็บตาพร้อม
ห้ามื้อไปกินฮอดข้าวนี่ กินสองคำก็กินนิดๆ หน่อย
ข้าวนะ เป็นหยังมันเป็นอะไรอยากฮากบ่
เจ็บคออยากฮาก ม่วนฮากแต่ฮากแต่ม่วน ฮากใส่ห้องน้ำ
มึงไปไสวะนี่
อยู่แล้วนะ
นี่แมวเท่งกินมาหาบ่มี
เออ กูไปเอายาฮากไม้
เอาไม้ใส่
มึงซื้อกระแสกินคือเก่า เศร้าคือเก่า
ฮากแต่ฮากแต่อันผู้บ้านนี่นะ
เป็นหวัดเป็นไอ
ยังบ่เซาอยู่บ่เด่น
คนตอบชัดแล้วเนาะพี่น้อง
คือ
บ้านนางก็ยังจะบ่ไปนะ
จะว่าไข้นั่นเศร้าทางนั้นพี่น้อง แต่ว่าเฮาเจ็บคอ
ข้าส่วนมึงอยู่สวรรค์
เจ็บคอ
ส่วนนะ บ่ได้ไปหยัง
ข้าวส่วนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่ส่วนมันนะ
ข้าส่วนบ่ได้ไป
เฮาก็ส่วนแม่ไม่นี่ก็บอกว่าให้ไป
แล้วลุงผู้อันเอิ้นผู้บ่าวผู้โทรมานี่อยู่ในเฮือนนี่เดี๋ยวนี้
เฮือน
<laughs> โฟกุกบ่
บ่เสียงคือลม
คนกันเองพี่น้องเอ้ย ผู้โทรมานี่ก็ได้ เฮือนก็ย่างหากันก็เห็นฮอด
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเอาหอยมาให้กินเด้
อ เออ แบ่งพร้อมกิน
หรือว่าเอาปลาค่อใหญ่มาให้กินเด้อ เออ กินปลาค่อใหญ่แหละกับหอย
หอยบ่กิน กินแต่ปลาค่อ
เออ
เรื่องของเรื่องก็เพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่สบาย เจ็บคอ มื้อวานนี้ก็ฮากหมดคืน
ฮะ อ้าว ไปตากแดดทำไมมันสิบ่เป็นตื่น โอ้ย แล้วเขาสิว่าผีบ้า เขาสิว่า พะนันสิไป
ไปแล้วเขาบอกขออนุญาตเนี่ย
เป็นเปื่อยเด้อ บ่ได้ไป
บ่ไปหาเบิ่งหมอบ่ จั่งว่าบ่ให้เขาตรวจอีกบ่ ฮากแตกฮากแตน
บ่ มันบ่ได้ เพราะว่ามันวินหัว วินหัว ให้เฮาก็ไปกินยา
เดี๋ยวนี้พอแต่ว่าเจ้าบ่สบายมานี่รู้สึกว่า
มันจ่อยบ่เฮ้ย
จ่อยขึ้นหลายเนาะ จ่อยขึ้น จ่อยหลาย จ่อยขึ้น บ่แม่นจ่อยขึ้น จ่อยลงหลาย
อ้าว คนจ่อยเนาะ
บ่แล้วก็
มึงกินข้าวอยู่เฮ้ยมึง
ฮะ
กินข้าวอยู่
กินข้าวสองคำ
กูว่ามึงใช้ยาวิตามินนะ
อิหยังลุง เราเว้าหยัง
จัก เราบ่จัก เขยหล่า
ว่าบ่จัก เจ้าของสิไปก่อน ไปสู่เนาะ ว่าไปเลย
อ้าว
เฮาจะสิพาไปงม
เพิ่นผู้เป็นเจ้าของเนาะ ของอันเฮือนอันบ้านติดท่า
เฮาสิจักบ่เนาะ เจ้าเป็นจั่งใด ฮะ หยัง ไผเฮ้ยล่ะ เจ้าเฮ้ย
ไผ
น้องลาว
บ่จักแล้ว
น้องเจ้า
ชื่อแนวใดลุง จั่งว่าเด้
อ หมอบ่ฮู้ น้องพ่อ น้องพ่อเจ้า
เออ ชื่อบอยบ่
ชื่อบอยบ่ล่ะวะ
เออ บอย
เห็นเขาบ่ฮู้ชิ้นติ
มื้อใดสิให้เขามาปลุกเสาเฮือนให้นี่สาวจ่อย
เจ้าทำโมโห
นี่กินยาถมตัวมันเด้อ
เออ
อยากกินฮอตขนาด
กินฮอตกินปลา
กินปลาคอใหญ่แล้ววะมันจังเซาไว
ไปบ่ได้เจ็บคอปะนี่
แล้วเลยกลัวมันสิมาเจะลากมึงไปสู่
วานนี้ม่วนขนาดใดสาวจ่อย
เออบ่ได้คลิปอยู่ว่า
เออ พากันกระจายเลย ขนาดป้าแพท ป้าแพทหรือเจ๊ดำผู้
เห็นอยู่
บ่เคยอันนั้นยังก็
ซีกับมาเพราะ
โอ้ย เมา ม่วนเป็นม่วน รักษาโตดีๆ สงกรานต์เขาสิจัดใหญ่กว่าเก่า
เออ ผมเห็นภาพเจ้าของก่อน
<laughs> นั่นแล้ว ดูแลตัวเองดีๆ
เจ๊แสดงเฮ้ย
เห็นอยู่
เต็มที่
เจ๊แสดงสิจัดงานสงกรานต์
สงกรานต์ป้าแท็กสิเป็นคนเป็นเจ้าภาพจัดงาน เพิ่นว่าแม่นบ่ <laughs> จักแม่นบ่แม่นเว้าไปก่อน เตรียมตัวดีๆ รักษาตัวเองดีๆ
เราอยู่ในไสคือลม ป้า เพิ่นลักคุยกันอีกบ่ได้เนี่ย
อยู่อันนั่น อยู่ในหม่องอันหนองน่ะบ่ อ๋อ อ๋อ
ย้านเขาบ่ฮู้
โดยลุง บ่ทาสีแล้วบ่สาวจ่อยหน้าต่างนี่
ทาแล้ว
คือบ่ทาซะ บ่มีเวลาบ่ นี่พี่น้อง เฮือนจะ ทางนี้เพิ่นก็ล็อกไว้เด้ ทางนี้ ล็อกไว้ ทางนี้ก็ได้ คันแบบว่าไผสิมาขึ้นซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้แล้วบัดนี้ ฮ้องว่าเฮือนเพิ่นล็อกไว้แล้วเนาะ มีประตูหน้าต่าง ป่องเอี่ยม แน่นอน เสาก็มาเรียบร้อย หกเสา ถ้าเบิ่งว่าหน้าตาเฮือนสิเป็นแนวใดเนาะ
เอาไปมาหา
ตอนนี้ถ้าแต่ทาสีเฮือน แต่จักมื้อใดเพิ่นสิทา เพราะว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายสาวจ่อยยังบ่อยากแข็งแรงปานใดเนาะ ฮากแตกฮากแตน น่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อยากรู้สึกว่าหน้าตาเพิ่นอยากทรุดโทรมไปหลายเติบ อิหยัง
มันสิทาสี มันจะยังเหลือบ่
อันนี้หม่องเขาเจ้าเฮ็ดสูงเนี่ย ใส่ว่าสิปูกระเบื้องอีกเด้พี่น้อง ปูกระเบื้องก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอโทษขออภัยพี่น้อง ปูกระเบื้องก็ประมาณนี้ มันก็สิพอดี บัดนี้ได้แต่ส่องเบิ่ง เพิ่นปิดเฮือนเลยเด้ ล็อกเลย อีหยังเฮ้ย ป่องละ 900 700
สีแต่เด้ สีไม้
เออ ทาทั้งสีไม้ ทาทั้งสีเฮือนแล้วบ่นี่
มันอันลงบ่ เป็นตาย่านเนาะ
มันถล่มลงบ่ มันก็แม่เฒ่าเนาะ มันถล่มลงเลย กินกับหยัง
จ้า เจ้าสิไปจูด
บ่
สิมาแต่บัดนี้ มันได้สิออก
<laughs> อีหยัง
บ่ได้โหด
หว่านหยังเฮ้ย ต้นหยังอะนะ
ถั่วแฮ
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก ว่ายามฝนมันก็ออก คันถั่วแฮน่
ต้นแห้งแล้ว
มีแต่มันสิลดหลายโพดหั่นแหละ หว่านหมากถั่วแฮพี่น้องเอ้ย ถ้าให้ฝนตกมาแล้วก็หดไปเลย ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี น่ะ เห็นบ่ แฮกแฮก ย้อนนี้แหละเพิ่นจั่งบ่ได้ไปนำหมู่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า สบายดี